คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะครับ โดยท่า Barbell Shoulder Press นะครับ จะบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ กล้ามเนื้อที่ใช้ออกแรงนะครับ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อ deltoid นะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ trapezius นะครับ แล้วก็ triceps นะครับ เป็นกล้ามเนื้อมัดรองในการออกแรงนะครับ แล้วก็ abdominal ครับหน้าท้องใช้ในการเกร็งนะครับโอเคนะครับ ในการจับนะครับจะจับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับศอกเราจะไม่งัดไปด้านหลัง หรือชี้มาด้านหน้าเยอะเกินไปนะครับ แนวข้อศอกจะอยู่ในแนวราบกับลำตัวนะครับโอเคพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยครับ ขึ้นมานะครับ ศอกจะอยู่ที่ช่วงลำตัวนะครับเห็นไหม จะไม่งัดไปด้านหลัง อันนี้คือผิดนะครับ หรือว่าเปิดไปด้านหน้าเยอะเกินไปนะครับ โอเคครับ เวลาเราออกแรงให้หายใจออกนะครับ ออกแรงผลักขึ้นครับ ขึ้นหายใจออกครับ ลงหายใจเข้าครับ เกร็งหน้าท้องด้วยนะครับ ขึ้นหายใจออกครับ บาร์จะอยู่ที่ระดับศีรษะนะครับอยู่ประมาณกลางศีรษะแล้วค่อยๆลงครับช้าๆขึ้นใหม่ครับ ลงช้าๆครับ ในช่วงแรกถ้าใครยังไม่ไหวนะครับ เราจะไม่ต้องลงสุดก็ได้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณศอกขนานกับพื้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไหวก็ลงได้อีกนะครับ เป็น full range of motion ครับ เคลื่อนไหวแบบเต็มรูปแบบครับ แอนอกไว้ครับ ขึ้นหายใจออกครับ ลงหายใจเข้าช้าๆครับผม พยายามกดบ่าลงนะครับ เราจะไม่ยักบ่าในการยกนะครับ ขึ้นครับ ขึ้นใหม่ จำนวนครั้งที่ทำนะครับ อยู่ที่ประมาณ 8-15 ครั้งนะครับ 3-4 เซตครับผม น้ำหนักในการฝึกให้เริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ พยายามโฟกัสกล้ามเนื้อให้โดนก่อนนะครับ หายใจเข้าครับ หายใจออก